ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้กะมาพ้อกับเกสรอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน เกสรสาวภูไท channel มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ที่งานดองอีกแล้วทุกคน อยู่ทางหลังน้องเกดนี่สิเป็นงานดอง เพิ่นจัดงานแต่งอีกแล้วทุกคนเอ้ย กะมาซอยเวเพิ่นเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ เพิ่นกะบรรยากาศข้างหลังก็สิเปิดเพลงเนาะทุกคน
น้องเกสิพากย์เสียงเอาต่อเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เปิดเพลงดังแล้วจ้า อันนี้น้องเกดก็มาซอยงานดองอยู่ที่บ้านนาเด้อเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ดองอยู่ที่บ้านน้องเกดก็คือว่าหลายแฮงๆ ติดต่อกันหลายงานแฮงเนาะทุกคนเนาะ ได้ไปแต่เป็นแขกรับเชิญ หรือว่าได้ไปแต่เป็นคนซอยเวะเนาะทุกคนเนาะ ยังบ่ได้มีโอกาสเป็นงานเจ้าของเลย <laughs> นี่กะทุกคน น้องเกดสิพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศทางหลังเนาะ นี่ อันนี้เพิ่นกะกำลังแบบต่อฟอต่อไฟทุกคน แล้วกะสิมีรถเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสั่งแบบเป็นน้ำเวาะน้ำหวานเป็นเบเนาะทุกคน เพิ่นกำลังเอามาส่ง ตอนนี้ฝนนะกำลังเซาตกจักหน่อยทุกคน หว่างช่วงนึงนะเฮ็ดเวะนะ คือแบบว่าฝนนะยีบทุกคน อากาศก็เย็นแฮงๆ กะว่าประมาณ 13 หา 14 องศาได้เนาะทุกคนเนาะ นี่สิมีรถเพิ่นมาส่ง ทางเจ้าภาพเพิ่นเลยสั่งเป็นน้ำก้อน เป็นเบ
และนี่ก็คือเมนูหรืออาหารแบบ
ที่หลายอย่าง
ที่คันเฮ็ดงานดองหาต้องมีเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอบกระดูกงัวทุกคน เพราะว่าเพิ่นลงงัวงานดองนะ แล้วก็สิมีการกะเกมนึ่งข้อนึ่งข้าวจ้าทุกคน นึ่งข้าวเป่าไฟเนาะทุกคนเนาะ นี่กะ นี่ เพิ่นเสิร์ฟอบ เพิ่นก็สิเอาเบลาวเสิร์ฟนำเนาะทุกคน แต่น้องเกดก็บ่ฮู้ว่ามันมีเครื่องประกอบเพิ่นนี่
ทางฝ่ายนี้เพิ่นก็กำลังแบบซอยทุกคน เครื่องในกินกับแจ่ว หรือว่าแจ่วเพียนั่นเองทุกคนเนาะ กะพากันซอยเวะซอยงานแบบนี้เลยทุกคน ชาวบ้านเนาะ เวลามีเงาะมีงานก็ไปหากัน ก็มาซอยเวะเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้จ้างบ่ได้พีเหลอ มีแต่มาหามาซอยเวะกันทุกคน ซึ่งในงานนี้กะสิเฮ็ดประเภทซี้นงัวนี่แหละทุกคน กะสิมีอบเนาะ มีอบ แล้วกะมีดาด นี่เพิ่นกำลังสิโคเนาะทุกคนเนาะ โคดาด หึ้นโต๊ะหึ้นตั่งทุกคน โต๊ะที่นี้ก็คือบ่ทันสุกแหละ แวบมาโตนี้ทุกคน โตนี้กะฝั่งนี้เนาะ นี่ๆๆ โตนี้ก็คือโคสุกแล้ว โตนี้คือกะเกมเสิร์ฟถ้วย แล้วกะพากันแขกเกมหึ้นโต๊ะได้เลยเนาะ และอีกฝั่งหนึ่งทุกคนกะสิเป็นเมนูยำหนังจ้า นี่พ่อเฒ่าเพิ่นก็กำลังซอยหนังเนาะทุกคนเนาะ ซอยหนังเฮ็ดยำหนัง นี่ทุกคน อันนี้คือทางบริเวณหน้าเฮือนเจ้าสาวที่กะเกมงานแต่ง เพิ่นกะสิเอาทั้งเบิดนะสามสี่โตทุกคน แล้วก็นี่ อันนี้คือสุดยอดเนาะทุกคนเนาะ ไปงานเลยก็ต้องมีเลย บ่ว่าสิขึ้นเฮือน งานแต่งงานพีเหลอก็ต้องมีเลย นี่ก็คือข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะ เมนูหลักของแต่ละงานเลย น้องเกดก็ลองชิมเบิ่งแล้วเนาะทุกคน น้ำข้าวปุ้นนี่คือว่ายกโป้เลย แซ่บแซ่บสุดยอดเลยจ้ะทุกคน นี่มาฝั่งนี้เพิ่นกะ ตัวที่รถเพิ่นมาส่ง เพิ่นกะสิมาส่งเบเนาะทุกคน น้ำดื่ม แล้วกะเป็นประเภทน้ำหวาน เบนี่กะประมาณ 40 กว่าหรือ 50 ลังเนาะทุกคน แล้วก็น้ำหวาน น้ำดื่ม เฮาสิกะเกมเอาขึ้นโต๊ะในประมาณช่วงบ่าย 3 เนาะทุกคนเนาะ บ่าย 3 หรือว่า 4 โมงกว่าๆ เพราะว่ายามแลงนี้เพิ่นสิคบงานกันทุกคน ฟ้อนรำวงกันเนาะ
ทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบซอยเวะทางงานดองเพิ่นแล้วเนาะ เฮาก็เอาซี้น เอาเครื่องขึ้นโต๊ะ เอาน้ำ เอาเบนะทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นยำเนาะ ยำนางเพิ่นขึ้นโต๊ะแล้ว แล้วเฮาก็มาเฮือนทุกคน นี่ก็ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่บรรยากาศยามแลงอ้อมๆ เฮือนก็ฝนตกทุกคนเอ้ย โอ้ ซุ่มซื่นขนาดเลย ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือไปซอยเวะแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ น้องเกดก็บ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเบิ่ง มื้อนี้ฝนตกเนาะทุกคน ฝนยิบลิ่นๆ หนาวๆ ทุกคน อากาศก็เย็นๆ เลย ก็ฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปเนาะ ในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กับกดข้ามโฆษณาเด้อ